ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ โอ้โห โอ้โห หายร้อนไหมคะ หายร้อนไหม หายร้อนเลยอ๋อ กรี๊ดไปกับเขาด้วยค่ะ อ๋อ ขอเสียงปรบมือต้อนรับข้าวตังค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง ร้อนไหมคะ
ตอนนี้ยังครับ แต่ว่าทุกคนน่าจะมารอกันนานแล้วใช่ไหม
ยังใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่า
โอ้สู้ๆนะครับ ร้อนกันใช่ไหมครับ
บอกเขา
พัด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 ด้วยนะพัดพัดพัด
ตั้งไปว่ารอตั้งแต่เช้าร้อนไม่ร้อน
โอ้ย
เหนื่อยไม่เหนื่อย นะคะ
เอาความจริง ร้อน มันร้อน มันร้อน
มันร้อนแบบกัดฟันใช่ไหม
แต่ว่าเรามีความสุขครับ
โอ้ มีความสุขแล้วเรามีความ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
แล้วแฟนคลับมีความสุขไหมคะ มีความสุขแล้วนะคะโอ้โห
ครับ
ออร่ามาแต่ไกลเลยเข้าตังขาแล้วแบบโอ้โหดูผิวคุณดูผิวเขานะผิวแบบนี้อยากถามว่ามีปัญหาผิวแห้งบ้างไหมคะ
เออขอบคุณครับ ครับ มีครับ มีเหรอไอ้เฟิร์สก็มีนะจริงๆแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
จริงๆจริงๆต้องเอาเฟิร์สมาด้วยนะ เพราะว่าเฟิร์สผิวแห้งกว่า
เอาล่ะ นะคะแล้วปัญหาผิวแห้งแบบนี้เราดูแลยังไงบ้างอะคะ
ครับ ก็ ต้องทา moisture ครับ คือข้าวตังเคยมีครั้งหนึ่งที่ไปญี่ปุ่น แล้วก็ผิวแห้งมาก ผิวลอกลอกแบบลอกเลยอะ
อ๋อ
จนต้องไปหาซื้อครีมแล้วก็จนได้ CeraVe นั่นแหละ
เพราะว่า
ที่ช่วยอันนี้เรื่องจริงนะเรื่องจริงครับ
เวลาผิวแห้งบางทีเราต้องแต่งหน้ามันจะมีปัญหาเรื่องของการแต่งหน้าลงเมคอัพมันจะไม่ค่อยติดบางทีก็เป็นขุยอะไรแบบนี้
ครับ ครับผม ใช่ฮะ
ต้องมีตัวช่วยดีๆนะคะ
ใช่ ครับ ขอโทษครับ
เพราะมีขอโทษครับด้วย โอ้แฟนคลับคือแบบว่ามาหนาแน่นมากๆเลยนะคะแล้วคนที่แบบว่า หนูอยากจะมีผิวหน้าสุขภาพดีแบบนี้บ้างนะคะจะแนะนำเขายังไงดี
ครับ ก็ หลักๆก็คือความชุ่มชื้นนั่นแหละครับที่มันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้
ค่ะ
ผิวหน้าเราแข็งแรงไม่ว่าจะผิวหน้ามันหรือว่าผิวหน้าแห้ง สิ่งที่ขาดก็คือความชุ่มชื้นทั้งหมดเลยครับผมก็อยากให้
ความชุ่มชื้นนี้สำคัญ
ครับผม
ถึงแม้ว่าบางคนบอกว่ามีปัญหาเรื่องของผิวมันจริงๆความชุ่มชื้นก็ยังจำเป็นอยู่
ครับ ครับผม
ความชุ่มชื้นยังจำเป็นอยู่นะคะ
ครับ
ผิวหน้าแห้งผิวหน้ามันแล้วอันนี้หน้าอะไรคะ เตรียมกันมาหรือเปล่าคะเนี่ยเตรียมไม่เตรียม ของมันเห็นเห็นกันอยู่นะคะของเห็นเห็นกันอยู่นะคะวันนี้ก็เลยแบบอยากให้ฝาก
ครับ
CeraVe กับคนที่เขาอาจจะโอ๊ยหนูยังไม่เคยลองเลยมันดีจริงหรือเปล่ายังไม่เคยใช้ค่ะอยากให้แนะนำเลยเต็มที่เลยค่ะถ้าเกิดเขาแนะนำเราจะไปซื้อตามไหมคะ อะไรนะ ได้ยินนะ
ครับครับผม
ซื้อตามเลยนะคะแนะนำได้เลยครับผม
ครับก็ฝาก CeraVe ด้วยนะครับ เพราะว่าน้องเป็น moisture ให้ความชุ่มชื้นนะครับ ก็จริงๆ ความชุ่มชื้นก็เป็นสิ่งสำคัญครับ อย่างที่บอกก็ใช้จริง ๆ แล้วก็ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ครับสบายมาก
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลยนะคะเนี่ยเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ
ครับผม
CeraVe ต้องบอกว่า นี่ด้านหลังสะกิดแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับ tester วันนี้ต้องมารับ tester แล้วนะคะ วันนี้มีแจกให้แบบไม่อั้นเลยนะคะ นี่เลย
ได้ไหมครับ
นี่ถือโชว์เลยนะคะเดี๋ยว
เขาตังได้ไหม อ๋อ
แก
ต้องร่วมกิจกรรมใช่ไหมครับ
ถูกต้องสแกนนี้เขาก็จะแจกแฟนคลับอย่างเดียวเลย
อ๋อ ฝั่งนี้
นะคะ แจกได้เลยแจกได้เลยนะคะ
อ๋อ แล้วเขาตังเอากลับด้วยได้ไหมอ๋อได้
เมื่อกี้ถามว่ามีใครยังไม่ได้ CeraVe ไหมคะ ทุกคนบอกได้กันหมดแล้วตอนนี้
โอ้ย
ไม่ได้
โอ้ยโอ้ย
เมื่อกี้ถามบอกว่าได้หมดแล้วเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครได้เลยค่ะทำยังไงดี
โอ้ยอันนี้ยากแล้วอ่ะอันนี้
หนูยากแล้ว
มันคือความลำบากใจที่แบบอยากจะให้ทุกคนเลยจริงๆ
อ๋อ
ครับ เอ้ย
นะ โอ้ยหนักใจแล้วเนี่ยอันนี้คือหนักใจแล้วนะคะ
เออ ใช่หนักใจละ
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากได้นะคะวันนี้สแกน QR code กันก่อนได้เลยนะคะตอบแบบสอบถามคำถามง่ายๆเลยนะคะเท่านั้นแล้วก็รับไปได้เลยนะคะนี่เลย
ครับ
CeraVe เอาไปทดลองใช้กันนะคะคนที่บอกว่ายังไม่เคยใช้วันนี้เรามี tester ด้วยนะคะ tester อยู่หน้านะมาทดลองใช้กันได้เลยมีแบบครีมแล้วก็แบบโลชั่นนะคะนี่เลยอุ้ยแฟนคลับบอกว่าโบกมือทางนู้นหน่อยโบกมือทางนู้นหน่อย
เออ
เป็นยังไงคะกล้องแตกไหมคะ เกือบแตกแล้ว
เออ
นะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยลองนะคะวันนี้ ลองได้เลยนะมี tester อยู่หน้าบูธนะคะแล้วต้องบอกว่าเขามี ceramide ที่จำเป็นต่อผิวถึง3ชนิดด้วยกันค่ะพร้อมกับเทคโนโลยีค่ะ MVE นะคะที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง CeraVe ที่เขาจะค่อยๆปลดปล่อยสารสำคัญลงสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกใครบอกว่าพี่คะหนูผิวแห้งมากเลยตรงนี้เขาเพิ่มความชุ่มชื้นยาวนาน48 ชั่วโมงนะคะ48 ชั่วโมงกันไปเลยนะคะโอ้โหวันนี้ เชื่อว่าแดดร้อนแต่ว่าทุกคนก็คือสู้มากๆเลยนะคะนี่ถ้าเกิดเราจะต้องอยู่กันถึง1 ทุ่มเราอยู่ไหวไหมคะ โอ้โห
เธอไหวฉันก็ไหวเธอไหวฉันก็ไหวเออ
เธอไหวฉันก็ไหวนะ
ฉันก็ไหว
นะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ใครที่ยังไม่ได้
ครับ
tester เดี๋ยววันนี้ให้ข้าวตังแจกเลยนะคะแต่ก่อนจะไปเราจะต้องสแกน
โอเคครับ
QR code กันก่อนนะคะนี่เลย QR code สามารถมาสแกนได้เลย อ๋อพิเศษเขาบอกว่าคนที่มาตอนนี้ก็คือโชคดีมาก QR code ไม่เป็นไรแจกไปเลย
เออ
นะแจกไปเลยนะ
ครับ โอเคครับงั้นขออนุญาตนะครับ
เอาเลยเอาแจกเลยค่ะอุ้ยด้านหลังยื่นมือก่อนใครเลยไวมาก
ใครใครที่ไม่ได้ฉันอยากให้รู้ว่าฉันก็เศร้าเหมือนกัน
โอ้ยฉันก็เศร้าเหมือนกัน
เออ ครับแต่ถ้าใครเป็นอะไรอ่ะตะโกนบอกเลยนะโอเคไหมถ้าใครจะเป็นลมอ่ะโอเคไหมโอเคไหมครับโอเคครับ ได้ครับ
ข้างหลังตะโกนมาว่าเป็นคนที่ชอบเธอ ได้ไหม นี่เราแฟนคลับคือหนาแน่นมากๆจริงๆนะคะนี่ภาพแห่งความประทับใจ นะคะโอ้โห moment แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะเราบอกเลยนะคะบอกเลย moment แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
เรามีอีกใช่ไหมครับโอเคครับได้ครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อ่า โอ้ยมี
โอ้โห บอกเลยไม่ได้มีบ่อยๆด้านหลังทำยังไงดี ด้านหลังบอกว่าหนูขอเป็นแม่นาคค่ะตอนนี้นะคะขอเป็นแม่นาคก่อน นะคะ
โอ้ย
ให้ใจไปด้วยนะคะวันนี้เอา CeraVe ไปใช้กันให้หน้าชุ่มชื้นนะคะฝากไว้ด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆที่ตอบโจทย์ทุกสภาพผิวจริงๆโดยเฉพาะคนที่บอกว่ามีปัญหาผิวแห้งผิวลอกเป็นขุยนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะเพิ่มความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง 48 ชั่วโมงเลยนะคะผสานกับนวัตกรรมค่ะ MVE นะคะที่เป็นเทคโนโลยีลิขสิทธิ์เฉพาะนะคะจาก CeraVe นั่นเองปลดปล่อยสารสำคัญลงสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกเลยนะคะนี่เลยโอ้ย
โอ้ยโยนเลยเหรอครับโยนเลย
เลยเหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวจะเจ็บนะล้อเล่นล้อเล่น
ข้างหลังบอกล้อเล่นนะ นี่ทุกคนค่ะข้างหลังใครที่บอกว่าพี่คะหนูเอื้อมไม่ถึงจริงๆทำยังไงดีเดี๋ยวเราวนมารับโอเคป่ะสแกนโค้ดกลับมาสแกน QR
อ๋อ
แล้ววนมารับนะคะวนมารับได้เลยนะโอ้โห อันนี้ได้ CeraVe แล้วกลับบ้านได้ยังคะ ยังนะเขาบอกว่าได้ CeraVe แล้วเขายังไม่ยอมกลับนะเอายังไงดี เขาเรียกว่าดูแลแฟนคลับทั่วถึงจริงๆนะทั้งที่เราประชาสัมพันธ์ไปว่าตรงนี้คือด้านหน้าบูธแต่เขาว่ายังแจกไปถึงข้างหลังโอ้โห ทัชใจนะอันนี้คือภาพแห่งความประทับใจจริงๆนะฝาก CeraVe กันไว้ด้วยนะคะใครที่วันนี้มาเจอข้าวตังแล้วนะคะอย่าลืมสแกน QR code ตอบแบบสอบถามร่วมกิจกรรมกันด้วยนะคะเป็นการ support กันนั่นเองนะคะนี่เลย
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวช่วงเวลาต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวให้ข้าวตังมาถ่าย photo booth กันบ้างดีกว่า
ครับ
เพราะว่า photo booth เนี่ยวันนี้มี
ได้ครับ
action ถึง4 action เลยนะคะเลือกได้เลยที่สำคัญบางคนบอกว่าพี่คะหนูไม่มี prop วันนี้เรามี prop เตรียมไว้ให้ด้วยนะคะในบูธนะคะในบูธมี prop เตรียมไว้ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปถ่าย photo booth กันดีกว่านี่
โอเคครับ แป๊บนึงนะ
นะแป๊บนึงนะ ยังไม่ได้ tester สามารถสแกน QR code รอกันก่อนได้เลยนะคะ QR code เนี่ยสามารถสแกนกับพี่ๆคนไหนก็ได้ที่มี QR code ห้อยอยู่นะคะระหว่างรอนะ นี่กล้องใครมีความสามารถทะลุตู้นี้เข้าไปได้รอชมนะรอชมในโซเชียลนะคะ เราบอกแล้วว่าวันนี้มาที่บูธกิจกรรมของ CeraVe นะคะ เราต้องเล่นให้ครบทุกกิจกรรม เพราะว่านอกจากจะมีตัว tester จาก CeraVe แล้วนะคะก็ยังมี photo booth จะได้ภาพน่ารักน่ารักกลับไปด้วย นอกจากนี้ค่ะ เราก็ยังมีส่วนลดจาก Lazada อีก 100 บาท สแกนรับกันไปได้เลยนะคะ เป็นคูปองสำหรับใช้ในการซื้อสินค้านั่นเอง
อยากได้รูปต้องซื้ออะไร อยากได้รูปต้องเอาที่ไหนครับพี่บุ๋ม
อยากได้รูปจัง
เอาในแพจเอาในเพจเหรอครับ
เดี๋ยวลง
โอเค
น่ารักให้เดี๋ยวลงให้ในทวิตเตอร์นะคะ ไปกด follow CeraVe กันด้วยนะ
นี่ใครอยากได้รูปรอติดตามได้เลยที่หน้าเพจนะคะ รอติดตามที่หน้าเพจได้เลยนี่โอ้โห บอกแล้วว่าแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ เตรียมตัวนะ เอออุ้ยเธอตอนนี้ฉันแบบว่าใจเต้นจะเป็นลมไปอีกคนนึงแล้วเนี่ยคือหน้าใสมากจริงๆ
ไม่เทียนพรรษาทำไมหล่ออ่ะ
เขาถามว่าทำไมหล่อเราใช้อะไรคะ เราใช้อะไรคะ ใช้ CeraVe จ้ะเออ โอ้น่ารักมากน่ารักมาก
โอ้ยเวอร์เกินแก
โอเค หนึ่งสองหนึ่งสองสาม ขอทำขาเข้าไปนิดนึงโอเคใช่ใช่ใช่ โอเค หนึ่งสองสามรูปหนึ่งหนึ่งสอง
นะคะฝากผลิตภัณฑ์ของ CeraVe กันไว้ด้วยนะคะ นี่เลย ใครที่แบบว่าใช้อยู่แล้วนะคะ อุดหนุนแบบนี้กันไปได้เลยนะคะ หาซื้อได้เลยนะคะ แบบนี้ใช้ได้ทั้งผิวหน้าผิวกายจริงๆนะคะผิวหน้าผิวกายเลยนะคะ นี่เลยแล้วก็วันนี้กิจกรรมนะคะ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะ photo booth น่ารักน่ารักจริงๆโอ้โห
ยื่นให้กล้องหน่อย
อ่ะยื่นมาให้กล้องด้วย ยื่นมาให้กล้องด้วยนะคะ
หนึ่งสองสาม
ขอท่าแบบในรูปได้ไหม ขอท่าแบบในรูป
อะไรนะครับ
ขอท่าแบบในรูปหน่อยได้ไหม
ขอท่าแบบในรูปหน่อยได้ไหม
ท่าไหน
รูปที่สามรูปที่สาม
รูปที่สามอ๋อทำแบบนี้ทำแบบนี้หัวใจสองข้าง เออ เออ นี่ทุกคนค่ะนอกจากใน photo booth แล้วนะ เราจะบอกว่าบูธเราเนี่ยมี prop นะคะรอบบูธเลยกระจกเอ่ยอะไรเอ่ยสามารถใช้เป็น prop ได้หมดเลยนะคะ ใครที่อยากจะมี feel แบบว่าถ่ายรูปกับกระจกนะ โซเชียลมีเดียกันได้เลยนะคะนี่จ้ะ เออ เป็นยังไง เป็นยังไง บอกเลยว่าวันนี้กล้องแตกแน่นอน กล้องแตกสยามแตกนะคะ เออ กล้องจะแตก กล้องจะแตก เธอเห็นอะไรในนั้นไหม เห็นอะไรในนั้นไหม เราเห็นความน่ารักเต็มกระจกเลยตอนเนี้ย
เออโหดไปปะ
นะคะทุกคนสามารถมาถ่ายตามรอยข้าวตังได้เลยนะคะ นี่เลยรอบบูธสามารถถ่ายได้หมดเลยนะคะติดแฮชแท็กรุ้นรับAirPods Max กันด้วยนะ วันนี้แจกไปเลยถึง 3 รางวัลนะคะ
真的对啊。哦，你怎么？我热死了！
โอ้โหคือเขามาเขาถ่ายรอบบูธจริงๆนะทุกคนค่ะ
我回去发给你。
เห็นไหมว่าแดดขนาดนี้นะคะทำอะไรผิวพรรณเขาไม่ได้เลยนะสำหรับข้าวตังเพราะว่าเขาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเวชสำอางที่แพทย์ผิวหนังในอเมริกาแนะนำนะคะ นั่นก็คือ CeraVe นั่นเองนะคะ นี่เลย
พอมันติดหน้าวะ ยังไม่หายเลยอ่ะ ไม่คราวนี้มัน ประมาณเกือบเออ พอไป ตอนนี้ยังได้อยู่
เดี๋ยวด้านหลังรบกวนถอยหลังให้2ก้าวได้ไหมคะ
หน้าแดงมาก เพิ่งรู้สึกตัว
มีใครยังไม่ได้บ้างไหมคะสำหรับ tester เออ รับได้เลย อันนี้คือนาทีทองจริง ๆ นะ คือรับได้เลยจริง ๆ อ๋อ เป็นยังไงใช้ตามไหมใช้ตามไหม ทำท่ากดให้หน่อย เออ
น่ารักไหม
เออ ด้านหลังรบกวนถอยหลังให้นิดนึงนะคะ ถอยหลังให้สักประมาณ2ก้าวนะคะ เราจะได้มีพื้นที่ในการสวยงามนะคะ
กลับมาหน่อย
โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้าง นี่ขนาด
ขออนุญาต
เรายืนมองเฉยๆเรายังมีความสุขเลยต่อให้แดดจะร้อนแค่ไหนก็ตามนะคะ ต่อให้แดดจะร้อนแค่ไหนก็ตามใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างวันนี้
ครับ
เราใช้ CeraVe มาแล้วเราไม่หวั่นใช่ไหม
เราไม่หวั่นเลยครับ
เราไม่หวั่นเลยได้ยินหรือเปล่า
เราไม่หวั่นเลยครับ
ไม่ว่าแดดจะแรงแค่ไหนนะคะ อากาศจะร้อนแค่ไหน แต่วันนี้ได้เจอหน้าแฟนคลับเรามีความสุขไหมคะถามจริง
ครับ
มีความสุขไหมคะ
มีความสุขครับมีความสุข
รู้สึกยังไงบ้างที่มีคนมาแบบรอ
ขออนุญาต ครับ
มีคนมารอเจอเราเยอะขนาดเนี้ย
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากจริงๆคืออากาศมัน ประเทศไทยมันร้อนมากจริงๆแต่ทุกคนก็ยังแบบก็ยังมาหาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับแต่ทุกท่านกินข้าวกันแล้วใช่ไหม ยังอ๋อกินแล้วบางคนยังไม่กินครับก็ไปหาอะไรกินกันด้วยนะครับแล้วก็หาน้ำเย็นๆกินนะครับ
นี่ take care take care
จะได้ไม่เป็นลมนะโอเคนะ
โอเคค่ะ ทุกคนค่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะ นอกจาก CeraVe มีกิจกรรมดีๆ ก็ยังมีข้าวตังนะคะ มาสร้างสีสันมาทำให้ทุกคนยิ้มได้ในวันที่อากาศร้อนขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อย่าลืมนะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะคะ เราจะได้มีรูปสวยๆนะคะ ไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียกันนั่นเองเนาะแล้วก็วันนี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางข้าวตังนะคะฝากผลงานนะคะ กับแฟนๆที่มารอเจอเราวันนี้ได้เลยค่ะ
ครับก็ อ่ะ ยังนะ เขาประกาศแล้วเหรอ ใครโป๊ะไป เหรอ ก็อยากให้รอติดตามครับ อืมใช่ ครับผมใช่ใช่อะไรนะ ไม่หายไปไหนแน่นอนครับไม่หายไปไหนแน่นอน คำใบ้เหรอครับคำใบ้คำใบ้ เอ้ย
เกือบจะบอกแล้วนะ อีกนิดเดียวเองเกือบหลุดปากแล้วนะ
เอ้ย เฟิร์ส อ่าเฟิร์สเฟิร์สครับ
ตีความเอาเองแบบนี้คือตีความเอาเอง
ครับ ครับผมก็นั่นแหละครับแล้วก็ หลังจากนี้ก็จะมีงานเรื่อยๆครับก็จะเป็นพวก fan meet อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ คอนเสิร์ตที่ไทยก็มีครับมีที่ไทยที่ไทยที่ไทยก็อยากให้เราติดตามนะครับใช่ฮะขอบคุณมากๆนะครับ
โอเคค่ะแล้วก็วันนี้
มีอะไรอีกไหมนะ มีอีกไหมมีอีกไหม
ยินดีต้อนรับสู่ไทยแลนด์
มีอีกไหมอ๋อวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้มี School Ranger ครับพรุ่งนี้มี School Ranger ครับฝากด้วยครับฝากด้วยนะครับ ครับ <laughs> สู้ชีวิตอยู่นะ แต่ฉันก็เก่งอยู่นะใช่ไหม เออฉันก็เก่งอยู่นะ เออ จริง ออกกำลังกายออกกำลังกายครับ
อุ้ยเราชอบด้านหลังจังเลยอะทำไมอยู่ๆถึงแบบว่าเห็นชัดกว่าเพื่อนนะคะ มีตัวช่วยใช่ไหม มีตัวช่วยดีๆนะคะ นี่เลยวันนี้มาเจอกันแล้วเนาะก็อย่าลืมกลับไปดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ นอกจากสุขภาพกายแล้วเนี่ยผิวหน้าก็สำคัญนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้มลภาวะอะไรต่างๆวันเยอะแยะไปหมดเลย ความชุ่มชื้นเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอฝาก CeraVe กันไว้ด้วยนะคะ ที่สำคัญวันนี้ใครที่บอกว่าได้รูปสวยๆกันไปแล้ว ได้รูปได้วิดีโออะไรก็แล้วแต่นะคะ วันนี้เชื่อว่าทุกคนได้กันไปประมาณ 1,000 ช็อต น่าจะถึง 1,000 ช็อตนะคะ ฝากติดแฮชแท็กด้วยนะคะ CeraVe Skin Academy นั่นเองค่ะ แล้วก็ขออนุญาตฝากผลิตภัณฑ์ของ CeraVe ด้วยนะคะ แล้ววันนี้ขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆจากทาง CeraVe นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณข้าวตังด้วยนะคะ ที่วันนี้มาสร้างรอยยิ้มสร้างสีสันให้กับแฟนๆนะ
ครับ
ชาวสยามสแควร์ที่มารอกันตั้งแต่เช้าตรู่เช้าตรู่เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับหาอะไรกินด้วยนะ โอเคหาอะไรกินด้วยนะครับหาอะไรกินด้วยนะครับหาอะไรกินด้วยนะครับ
และสำหรับกิจกรรมของ CeraVe เนาะยังมีจนถึงประมาณ1 ทุ่มของวันนี้นะคะ1 ทุ่มของวันนี้ใครที่แบบว่าอยากจะมารอเล่นกิจกรรมนะคะ วันนี้ นะคะยังสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้เรื่อยๆจนถึง1 ทุ่มเลยนะคะ วันนี้เนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆ คือเราถ้าเราเป็นแบบเราเป็นข้าวตังเราก็ มีความสุขที่มีคนมารอเจอเรามีคนรักเรามากขนาดนี้รักไหมคะ
ครับ เหมือนกันนะ
นะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณข้าวตังด้วยนะคะขอบคุณกิจกรรมดีๆจากทาง
ครับ ขอบคุณครับ
CeraVe ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ฝากติดตามกันด้วยนะคะในโซเชียลมีเดียนะคะ
ขอบคุณนะครับ ครับผม
แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็ก CeraVe Skin Academy ด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่
ถ่ายก่อนดีกว่า
นะค
ะ
แล้วก็เซลฟี่ได้หนึ่งสอง
รับขอบคุณนะครับ
หมายถึงว่าฝั่งนี้ไปทีเดียวเลย
ด้านหลังด้วยด้านหลังด้วยนี่
ครับได้ครับ อ๋อนี่ครับผม อ๋อครับ
ร้อยเซลฟี่กับในไอ้เนี่ยทำถือ
อ๋อ
เซลฟี่
อันนี้เหรอ
โอเคโอเคทำเหมือนจับขอบกล้อง
อย่างนี้เหรอ
ช่วงนี้ใครยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมสแกน QR code กันให้เรียบร้อยนะคะ tester รอแจกอีกเยอะมากๆเลย ใครยังไม่ได้ ยกมือโบกมือกันก่อนได้เลยว่าเอ๊ะหนูยังไม่ได้ค่ะพี่ขานะคะ ตอนนี้ CeraVe จะไปถึงมือคุณนะคะ ไปทดลองใช้กันได้
แล้วก็ด้านหลังด้านหลังด้วยครับ
ร้อนกันไหมร้อนกันไหมร้อน เก่งมาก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 
นี่
นะ
เซลฟี่จ้า ทุกคนจ๋าเซลฟี่จ้า
โอเค โอเคพร้อมนะทุกคนข้างหลังยิ้มนะหนึ่ง
ยิ้มนะหนึ่งสองสาม
สาม สูงหน่อยสูงหน่อยหนึ่งสองสามอีกรูปนึง
หนึ่งสองสาม
แนวตั้งจริงนะ
แนวตั้งนะคะ แนวตั้งนะหนึ่งสองสามโอ้โหน่ารักมากๆเลย
อะไรนะครับ
เพื่อไม่เป็นการน้อยใจ
เป็นไปได้
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายด้านหลังให้ด้วย เอาไม่เอา ด้านหลังนะเดี๋ยวเชิญด้านหลังได้เลยนะคะนี่ด้านหลังก็ยังมีแฟนคลับที่รอถ่ายรูปกับข้าวตังอยู่อีกไม่น้อยเลยนะคะ นี่บอกแล้วว่าเรารักเหมือนกันนะคะด้านหน้าด้านหลังนะคะ ด้านหลังยิ้มนะคะ1 2 3โอ้โห น่ารักมากๆเลยอ่ะ
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ทุกคนเก่งมากเลยขอบคุณมากๆนะครับกินข้าวด้วยนะ เดินทางปลอดภัยนะครับใครลางานมากลับไปทำงานด้วยนะครับ
ใครลางานมากลับไปทำงานด้วยนะจ๊ะ
ครับผม
กลับไม่ทันแล้ว
ทำไม่ทันแล้วเหรอครับ
อยู่นครปฐม
หาอะไรกินพักผ่อนพักผ่อนนะครับ ลาเรียนด้วยลาตั้งใจเรียนนะ ลาไม่ได้ลาออกไม่ได้ลาออกไม่ได้ ลาออกไม่ได้ ครับโอ้งั้นพักผ่อนวันนี้วันพักผ่อนนะครับก็ พักผ่อนให้เต็มที่ครับก็ไว้มาเจอกันคราวหน้าครับ
เธอด้วยนะ
โอเคนะ
โอเคนะ
ไปแล้วนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับขอบคุณมากๆ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวติดตามกันได้นะคะ
เก่งมากเก่งมาก เก่งมากประเทศไทยบ่อยๆได้ครับ
มาเยี่ยมเยียนอีกนะ
ครับคุณส้มบอกได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเก่งมากเก่งมากขอบคุณครับ
กินข้าวด้วยนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคนค่ะ